โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Super Sus ในบทบาทของแกรแจ็คนะ มา
<sighs> I don't want to move. Unless it's to assassinate a god. Then
มาทุกคน ลุยกัน อุ้ย ไวมาก โดนนักวางกับดักเหรอ คุณอะ หงายเยอะ เข้าใจไหมหงายเยอะ ตอนนี้มีแฮกเกอร์สามารถดูแฮกเกอร์ได้ ห้องคลัง คนนี้มีโอกาสเป็นจอมตะกละนะ อุ้ย อุ้ย เราตัดออกไปได้แล้วว่าคนนี้ไม่ใช่หมอ ใช่เขาไม่ใช่หมอ เขาบอกให้โหวตสีขาวใช่นะ ตอนนี้น่ากลัวอยู่นะ มีทั้งซุนหงอคงแล้วก็สปาย มันเปลี่ยนร่างได้ทั้งคู่เลย มา มีวิศวะไหมไม่มี ถ้าสายลับทำงานแบบ จะหมดอ่ะ ก็เป็นโชคดีของเรานะ เพราะว่าเราอ่ะจะได้ รู้บทสายลับ นี่น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว สีเหลืองหนีก่อน เราบทบาทจากสองฝ่ายเพื่อชนะ เอ้า อะ เมื่อกี้ได้เสียงไหมทุกคนเปะ คือคุณหมอคงแปลงร่าง สีขาวตาอยู่หลัก ก็ไม่ใช่หมออีกสิแดง นายอำเภอแทน เมื่อกี้ผมเดาน้ำเงินไปนะ น้ำเงินเป็นหมอ น้ำเงินบอกว่าขอชุบหน่อยได้ไหม และผมก็เหลืออีกหนึ่งคนที่จะโดนเดานะ <laughs> ที่จะให้ผมเดา อุ๊ย สีอะไรปลอมร่างอ่ะ ส้ม ส้มเป็นสปายไม่นะทุกคน เราก็ว่าอยู่ เล่นตาใหม่กัน ช่วงนี้ผมแพ้ทุกตาเลยอะทุกคน โอเค มีบทอะไรอีกอะ ไปช่างมาปลาบทลูกเรือบ้าง ช่วงไม่ใช่ช่วงสิ ตั้งแต่ผมเล่นเกมมาแล้วผมอัดคลิปผมไม่ได้เล่นลูกเรือเลย เพราะว่าผมชื่นชอบในตัวแฝงอย่างไรล่ะ มาแล้ว จะได้ลูกเรือไหม ได้
ท่อเสียงั้นเลย มาลองระเบิดกัน
ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เวลาผมเป็นตัวแฝงอ่ะ มันจะทำให้ผมตาย เพราะผมชอบกระโดดท่อบ่อยๆ ผมก็เลยจะเอาคืนบ้าง ผมมีเครื่องสแกนตัวด้วยอะ แต่ไปแก้ปฏิกรณ์ก่อน สีขาวอุ้ย น้ำตาลเป็นจอมตะกะ ส่วนม่วงน่าจะฆาตกร ระบุตัวตนได้แล้ว แต่ตอนนี้เราไม่มี ตาลเป็นจอมตะกะนะ ส่วนม่วงก็เป็นฆาตกร วางระเบิดก่อนรู้สึกไม่ปลอดภัย เมื่อกี้น้ำตาลเขมือบต่อหน้าต่อตาผมเลย เฮ้ยสีแดง น้ำตาล ขอบคุณมากน้ำตาลที่ไม่เขมือบผม ขอบคุณมาก กดปุ่มเหรอดีมากดีมากเพื่อน น้ำตาลกับม่วงอ่ะน่าจะเป็นแหละ อ้าว ม่วงได้ตายไปแล้ว เห็นกันไหมครับทุกคนสีน้ำตาลเป็นฆาตกร เห็นกันไหมเอ่ย เออน้ำตาลอากาศน้ำตาลอากาศ ไม่รู้ว่าเกมจะจบเลยไหม ฆาตกรเหลือศูนย์คนจบ ทำไมสีม่วงตายอ่ะ ยังสงสัยอยู่เลยน้ำตาลเขมือบ
A hard-won victory, thanks to the both of us.
นั่นไงน้ำตาลเขมือบสีม่วง เรารอด ตาต่อไปกับผู้ทำนายนะครับทุกคน มาแล้ว
ฉันล่วงรู้ทุกอย่าง
แต่ผมไม่ได้อัพทักษะอีพิกมาทีนะ คุกกี้ไม่พอ มีจอนตะกละด้วย ผมจะเลือกผมจะเลือกตรวจสอบเขียวเข้มก่อนเลยเพราะว่า แต่งตัวอลังการเกินไป มีศพกี่ศพล่ะ ถ้าสองศพเขียวเข้มไม่ได้เป็นนะ ใครมายา ใครมายากลอ่ะทุกคน ผมเขียนไว้ก่อน ไม่นะ ต้องพิมพ์ผม มายา กล ใครมายากล อันนี้โอเค ไม่รู้ทำไมน้ำเงินโหวตผม โอเค เดี๋ยวผมตรวจสอบสีเขียวก่อนเลย กับสีน้ำตาลนะ เพราะชุดเขาอลังเกินไปนี่คือ นั่นแหละ นี่คืออคติต่อชุดเยอะ มัน that is อคติ แล้วไม่ตรวจดีกว่า ผม ผมอยากตรวจสอบใครสักคนหนึ่งอ่ะ อุ๊ย เขียวเขียว เขียวกดอีโมจิทำไม เอาเขียวไปเลยครับ สีเขียวอ่ะ เขียวเข้มอ่ะ เขาเป็นจอมตะกะครับ เขาเป็นจอมตะกะ เขาชีเขาเอ่อ นั่นอีโมจิเขาเอ่อเขาชูอีโมจิเขาชูอีโมจิ เอาสีเขียวเข้มไปครับ ทุกคนเป็นสีเขียวเข้มครับ อีโมจิ <laughs> เขียวบทเรา เป็นไปได้ว่าสีเขียวเข้มอาจจะกินฆาตกรไปแล้ว ก็ได้อู้นั่นไง เขียวเข้มขอบคุณนะ ที่ช่วยกินฆาตกรเข้าไป เกมจบครับ
What an interesting prey, the imposter.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย